สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคสิงหนครนะครับวันนี้เราจะพามาดูว่าทำการชนในรอบพฤศจิกายนนี้นะครับเดี๋ยวจะมาคุยกับของวัวนะครับวัวของเขามีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับน้องวัวตัวที่สมชิกขึ้นอยู่หน้าจอเป็นคู่เอกพิเศษสุดของคู่ที่หาวันที่หนึ่งครับซองหลานซองแสนบาทไม่รวมเสมอหนอแล้วครับเดี๋ยวจะมาคุยกับของวัวนะครับสวัสดีครับทุกท่านทั้งสามคน
สวัสดีครับ
ผมมาจากทีมงานสายวัวชนนะครับในว่าเชิญได้เชิญนำตัวจังไหมครับ
ชื่อปุ๊ก
ขายครับ
ใครครับ
กับผมอยู่ขายคนนะครับพี่
ขายกูที่เป็ดเซนเคซิ่งขายกูที่ เป็ดนาดีที่เป็ดดีตะวันครับ
ครับผมก็เป็นขายดีขายดังอีกขายนึงของจะสั่งสงขลานะครับแต่วันนี้เฉลยครับแต่ว่า
ข้าวพิจิตใจครับ
หรือว่าข้าวข้าวเมียนะครับ
ครับ
รอบนี้สนาข้าวเมียไหนใช่ไหม
ได้ข้าวเมีย
ข้าวเมียไหนนะครับอายุกี่ปีแล้วครับแต่ว่า
อ่าโอ้ปีได้ครับ
ปีได้แล้วครับเป็นรุ่นหายันได้ประจำได้ไหม
อ่าเป็นลูกบัณฑิตน้อยครับ
เป็นลูกบัณฑิตหน่อยเป็นลูกดีลูกดำกันนะครับถ้ามันชมมากี่ไฟแล้วครับ
ไม่แกะกล้องครับ
ไม่แกะกล้องเชียบเชียบทีนี้เลย
ครับ
ขึ้นอำเภอยศติสเมียนยังขับบอลนี้ข้าวข้าวเมียจะเอาไปจะเกิดรอบบ้าน
จดตังค์มาไม่เลยครับ
จดตังค์มาหมดแล้วทางทะเบียนตำรวจหน้าครับผมทุกคู่รอบนี้ว่างกี่นาทีครับ
วางมายี่สิบว่านาทีครับ
ครับผมมีท่าหลังชนหนองเป็นไงครับ
กดมัดเลียวโต้แต้งครับ
ขอมัดเหลียวซอแทงเป็นที่น่าพอใจไหมครับวางรอบนี้
วางที่น่าพอใจครับ
นะครับพามน้องที่คนกี่วันละครับ
อ่า
สิบวันได้แล้วนะครับความที่ผ่านมาถือว่าสบายดีนะครับทุกคู่รอบนี้กินยากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับ
สมบูรณ์
สมบูรณ์ดีเดิมพันกินรถไหมรอบนี้
กินรอบครับ
กินรถแน่นอนไปถอนกลับหน้า
ครับผม
กินรถแน่นอนไปถอนกลับนะครับตอนนี้น้องผมมีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ
ครับกี่เปอร์เซ็นต์นะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แหละถ้าพรุ่งนี้ให้ชนพร้อมชนไหม
จนต่อเดียวก็ได้นี่ครับ
ชนเดียวก็ได้ใช่ไหมของเสมอนะครับ
ครับ
ครับผมยานี่ให้เองหรือชาวทีมงานมาให้กับสมัคร
อ่าเองครับ
ให้เองนะครับเดินวันกิโลครับ
อ่าวันสิบโลครับ
วันสิบโลตอนนี้เบายังครับ
เบาลงแล้ว
วัวพาเดินหรือควานพาเดินสิบโล
มาผมบอกผมว่าของ
ผมบอกอย่างเดียวโอเคครับผมอยากให้ดูว่าทั้งสามคนนะครับฝากถึง เอฟ ซี ไปตามคงข้าวข้อเมียหน่อยครับ
ครับเอาว่าเป็นกำลังใจให้ก้าวข้อเมียกันกับวันที่หนึ่งคู่ที่ห้า
ครับผมครับ เอฟ ซี นะครับ
กับว่าเชียร์กันกับก้าวข้อเมีย
นั่นแหละผมเข้าใจเลยว่าเฝ้าของนะอุปกรณ์ของมือขบคันเลยนะ
มันครับ
ครับผมฝากถึง เอฟ ซี นะครับ
มาได้เลยนะครับวันที่หนึ่งครับมาเชียร์ข้าวข้อเมียได้เลยครับ
ครับผมพอมองเงินลงเงินหลานลงขายนะ
ครับ
ไม่เจ็บไม่ขายไม่มีทอดนะ
ครับ
ไม่เดินซ้ำข้ามไม่ทอดเพชร
ครับ
เบียร์เบียร์คนพิการเบียร์มาสู้อายุเบียร์คนละถึงท่อนได้ชัดมาลงข้าวข้าวเมียตัวเดียว
ครับ
ครับผม
เอามาร่องกันนี่ครับ
พามาลองกันนะ
ครับก็ได้ร่อง
ได้สมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจกับข้าวพิชิตชัยหรือว่าข้าวคอเมียนะครับด้านที่สนามกันเชิญโคสิงห์นครทำการชนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเป็นคู่ที่ห้าในรายการทำการชนซองล้านซองแสนบาทมีรวมเสมอหนอเป็นคู่เอกที่สุดของรายการนะครับขอบคุณมากครับทั้งสามคนที่สัมภาษณ์ให้เขาให้ข้อมูลแล้วก็ข้าวข้อเมียเอาเงินลงกันแล้วลูกขายครับสวัสดีครับ
ครับ
อยาก สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับวันนี้เราอยู่ที่สนามกีฬาชนโคสิงหนครนะครับวันนี้เราจะพามาดูวัวทำการชนในรอบวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับเดี๋ยวจะมาคุยเจ้าของวัวนะครับวัวนะว่ามีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับน้องวัวตัวที่ที่เข็นอยู่หน้าจอนี้ก็เป็นคู่เอกอีกคู่หนึงนะครับเป็นคู่เอกพิเศษสุดของในรายการนะครับซองล้านซองแสนบาทไม่รวมเสมอหนอนะครับสวัสดีครับน้องสองคน
ครับสวัสดีครับ
ผมมาทีมงานสายวัวชนนะครับในว่าเชิญได้เชิญนำตัวยังไหมครับ
ชิมันครับ
ครับผม
เจ้านามครับ
อยู่ใครคนนะครับเดี๋ยวว่า
ไคโกเปติซันครับ
ครับผมน้องวัวนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
ทางชาติยอได้คิวครับ
หรือว่าเจ้ามือนะ
ครับ
อายุกี่ปีแล้วครับเดี๋ยวว่า
อายุอุกบีวะครับ
หกปีหลังไปรู้ไทยอันนี้จำได้ไหมครับ
ยังไม่ได้ครับ
จำไม่ได้นะครับพากันเชิญมากี่ครั้งแล้วครับ
ต้องกังครับ
สองครั้งครั้งล่าสุดหนาได้มาครับ
สมหวังครับ
สมบังกี่นาทีครับ
ไม่ทราบครับ
ใจมัน
ไม่ได้แยกกัน
ไม่แน่ใจนะครับผมทุกครูรอบนี้ว่างกี่นาทีครับ
เอายี่สิบครับ
วิชาทางชนไงครับรอบนี้เจ้ามือ
ต่ออย่างเดียว
ต่อนะครับรอบนี้แข่งจะกิดตังค์ไหมครับ
เราติดกินตัง
กิดตังค์นะครับผมพาน้องอยู่ขอกี่วันแล้วครับ
อยู่ของประมาณ สองอาทิตย์
สองอาทิตย์ได้แล้วนะ
อาทิตย์หนึ่ง ครับ
กับความยุติธรรมมาสะดวกสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
ดีครับ
ทุกครูรอบนี้กินยากินหนำสมบูรณ์ไหมครับเจ้ามือ
สมบูรณ์ดีครับ
สมบูรณ์ดีเดิมพันกินลบไหมรอบนี้
กินเหล้าครับ
กินลบแน่นอนเป็นถอนกลับหน้าโดนเกเรนกับด้วยรอบนี้
ครับ มีมั่งครับ
มีมังจำความไหมครับ
จำครับ
จำครับ
จำนะครับเดินวันกิโลแล้วครับตอนนี้
ห้าหกโล
ห้าโลนะครับยานี่ห้าเองโดยเช้าทีมงานเรามาให้ครับ
ห้าเองวังที่บ้านทำไมครับ
ครับผมรอบที่คนชนตอนนี้ในสายตาของหน่วยว่าหลังสองคนหลังซ้ายหยดไอคิวรัวเจ้ามือมีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมหิวพร้อมแทงผมประธานท่านผู้นี้ชนผมชนไหม
พร้อมชนครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับอยากให้ฟังทั้ง เอฟ ซี ผู้ตามของหลังซ้ายหยดไอคิวรัวเจ้ามือรอบนี้เลยครับ
หนักไหม
กว้างลาดอยู่ได้คิวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยครับ
ครับผมให้น้องข้อเบียวชัยชนะเอาเงินโลเงินหลานลบขายนะครับพี่บ้ามีได้ฟังไหม
ไม่
มันมีนะครับไปแลกกับมันชนนะ
ครับ
ครับ
ครับผมยังไงทำเชียร์อย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจกับหลังซ้ายหยดไอคิวรัวเจ้ามือนะครับได้ที่สนามกีฬาชนโคสิงหนครนะครับทำการชนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเป็นคู่ที่ห้าในรายการนะครับส่วนเจ้ามือทำการชนในราคาสองล้านสองแสนสองแสนสองล้านสองแสนบาทไม่รวมเสมอหนอเจอกับข้าวพิชิตชัยหรือว่าข้าวคอเมียนะเป็นคู่ที่ห้าในรายการเป็นคู่เอพิเศษสุดนะครับอย่างไงผมข้อแต่ว่าทั้งสองคนและเจ้ามือนะครับเอาเบี้ยเอาชัยชนะเอาเงินสองล้านสองแสนกลับบ้านนะครับขอบคุณมากครับที่สภาข้อมูลขอบคุณมากครับสวัสดีครับ